ไม่มี
แสดงว่ายอมรับเหรอ
ยอมรับอะไร ก็ถามว่าหมายถึงอะไร
เราอย่าทำตัวล็อกเล็กดิวะ
ล็อกแรกอะไรไม่ได้ล็อกแรกแล้วไหน
มาเฟียไอ้เหี้ย
ทำไมกระดาษ
ครับเนี่ย
ล็อกเล็กอยากรู้เหมือนกันว่ามันรูปอะไรไหนกูอยากดูจริงๆเลยรูปอ่ะฮะ
ท้าน่ะ รูปอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันทอยว่าใครมันมีรูปเมื่อวาน คือรูปในโรงพยาบาลเลยเหรอมันบอกว่ารูปในโรงพยาบาลอะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่รู้รูปอะไรมันไม่เขาไม่ได้บอกว่ารูปอะไรไม่รู้ว่ารูปอะไรเหมือนกัน
ทอยคุณทอยไปนี่หรือเปล่าคุณทอย
เขาแค่เขาแค่นี้เฉย บอกว่าอะไรวะเขามีเรื่องจะคุยด้วยมีคนส่งรูปมาแค่นั้นแหละ
คุณทอยไปหลุดเองหรือเปล่า
ใครส่งรูปมันไม่มี
หลุดไม่มี
มันจะมีได้ไง ในโรงพยาบาลหมอยังกลัวเราเลยน้อย
แต่ว่าพอเขาแกล้งถามอะไรอย่างเงี้ยคุณทอยก็เลิกลักเลิกลักหรือเปล่า
ไม่ก็ลองเดี๋ยวลองดูสถานการณ์ใครจะเลิกลักกว่ากันเดี๋ยววะ
ใครจะเลิกลาออกกัน
MG MG นี่มาพร้อมกับน้ำมันจริงเลยนะ
น้ำมันอะไร
ปืนไฟใส่ปืนใส่ไฟ
น้ำมันตายจีขวดละ20
มีขายทุกเอ้ยเฮีย ทอยเราขายน้ำมันเดียวเหรอ
แต่เผาบ้านได้ทั้งหลัง ที่ไหนวะกระดาษฟ้าไม่เห็นมีเลย
ไม่มาหรือเปล่า ไงข้างในนู่นน่ะเห็นปะ
ไม่ใช่
คุยกับผมอย่าใส่
ผู้หญิง
ไม่
หน้ากากได้ไหมเดี๋ยวคุณก็ลงไปนอนข้างล่างหรอก
เท่ายัง
เฮ้ยเขาบอกถอดก็ให้ถอดดีถอดก็ถอดดีอย่าลีลาได้ปะ
ไม่ค่อยชอบเลยนะ ใส่หน้ากากเข้าหาผมเนี่ย
ไม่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 
เฮ้ยมันยิ่งใหญ่มาจากไหนวะฮะ
เนี่ยเรามาใส่ ก็ต้องฟังคำสั่งดิใส่สูตร EXODUS แล้วอะ
ทำไม่ได้จริงๆครับ
เร็วๆถอดหน้ากากดีจะมาใส่
ถอดดี
อันนี้ทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้จริง
หน้ากากคุยกันทำไม
เอาทำอะไรคุณก็เอาให้โทรบอกกันนี่ดิเดกาด้วยหน่อย
เนี่ยผมกับทุกคนจะไม่เห็นถอดหน้ากากใส่คุณเลยไม่ใส่หน้ากากคุยกับคุณนะ
ๆเขาจะอบูลิตี้
ถอดดิถอดดิถอดดิ
เร็วๆถอดหน้ากากคุยกันเรามาคุยกันแบบ
ลอง
ไอ้ทรงผมอะไรวะเนี่ย
อย่าให้เล่นด้วย
ถอดดิครับถอดดิครับบอกให้ถอดก็ถอดดิ จะมาอะไร
โอ
เดี๋ยวนี้ป้าเพนแบบว่า
้
แค่นี้ทำไม่ได้ครับเนี่ยหรือไง
ทำทรงผมโบราณเกินไป
โอ้ยดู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 ทรงโล้นอีก
เออ ไม่อันนี้ไปตัดผมมาใหม่เหรอทอยสาวทอยอ่ะ
ใช่
เนี่ยฮะเสือก
พี่ไม่น่าช้าเลยนะประเด็นอ่ะ
อ๋อร้านไหนอ่ะ
ปงเหรอเนี่ย
เออ
ร้านป้าเพนร้านป้าเพน
อันนี้ไงก็มีผมนี่
ถ้าพี่ไม่ช้า อนันต์คงจะรอดพี่
เชี่ยเท่จัดเท่จัดเท่จัด
ว่าง่าย
ไหนลองถอด
อ่ะเอาบริจี้กันนะ
หนักเลย
มันตรงเดียวกันหมดเลยนี่ว่ะ
ไป
หนักเลย
ไอต้องเอาบริจี้กันด้วย
อันนี้แหละที่แบบดูดีสุดละแต่อันอื่นเฮียจริง
อืม ไม่ต้องเอาบริจี้กันด้วย
อันนี้ดูดีสุดละ
ก็ดีก็ดีแล้วเนี่ย
ใส่หมวกกันหมดอะยุคเนี้ย
เลยกลายเป็นผมแดงแป๊ดเลย
จริงดิ
เอ้ยคุณมานี่ดิจะคุยอะไรด้วยนะ
อะไรคุยตรงนี้เลยไม่อะไร
ทำไมต้องตรงนี้อะครับ
ตรงนี้คุยไปเลยมันเป็นไร
เธอขอตังค์1,500ดิเธอ
เข้าไปทำอะไร
อะไรวะ
ตรงนี้เลยเหรอ
เออคุยไป
คุยอะไรอะ
เห็นที่เลนพิมพ์ไปเมื่อวานไหม
อยากฟังละ
แล้วมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มี
แสดงว่ายอมรับเหรอ
ยอมรับอะไร ก็ถามว่าหมายถึงอะไร มันไม่มี
เมื่อวานเล่น story อยู่ ก่อนจะโทรไปหาคุณนะเอ้ยไม่ไม่ก่อนจะ เขียนข้อความไปหาคุณลูก ลูกสาวนะแต่ขอไม่บอกนะว่าใครอะลูกสาว
อุ้ย
เขา อยู่มันอยู่กับแฟนมันกลาดกลาง มันถามมันโทรมาถามเล่นว่าทำอะไรอยู่ เลยก็เลยบอกว่าตอรี่อยู่ เขาก็ลูกมันก็บอกใช่เหรอ เลยเลยก็ถามว่าทำไมใช่แล้วก็หัวเราะใส่ลูกไปแล้วลูกมันก็บอกว่า เห็น เห็นหนุ่มหมี อยู่กับสาว อยู่กับสาวหัวแดง ก็เลยถามว่าเออลูกหลานเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
กี่โมงครับเนี่ยกี่โมงครับเนี่ย
แต่ก็
ว่าผมอยู่ด้วยกันตลอดนะเมื่อวาน
ประมาณ ตอนที่เรนทักหาเลยอะ
เมื่อวานผมอยู่กับคุณเอ็มจี
เมื่อวานกี่โมงทอยดูดิดูเวลาดิ
กี่โมงไม่รู้อะแต่ ช่วงหลังตอนที่เริ่มไปได้สักพักหนึ่งแล้วอะ
แล้วคุณบอกว่ามีรูปอะไร
มีรูปเหรออันนี้ต้องถาม
อะไรก
อ่ะแล้วบอ็กไหนบอกมีรูป
คือสรุปเลยก็คือลูกของใครนะ
ลูกมีไงลูกของเลน
ลูกเรียนไปบอกว่าทอยอยู่กับสาวอย่างเงี้ยเหรอ
อือฮึ
เด็กกี่ขวบอ่ะเด็กเด็กอายุเท่าไหร่เนี่ยฮะ
จะมาอยู่ได้ไงอยู่กับคุณเอ็มจีตลอด
มาแบบมาขี้โกหกอะไรอย่างเงี้ย สอนลูกยังไงเนี่ยเราอะฮะ สอนให้ขี้โกหกเนี่ย
เด็กมันจะไปโกหกทำไมอะมีแต่ผู้ใหญ่เท่านั้นแหละที่โกหกอะ
โอ้ยมันจะโกหกทำไมเป็นผู้ใหญ่อ่ะกี่โมงอ่ะกี่โมงอยากรู้ว่ากี่โมงกี่โมง
ก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยรอลูกมา
ไม่คุณทอยดูดิเมื่อวานเขาส่งข้อความมาทอยกี่โมง
มันไม่บอกเวลาครับคุณ
ไอ ตอนที่เราไปหาลุงกี่โมงวะแป๊บนึง
ไม่รู้ก็ตั้งแต่หัวค่ำมา
หลังจากไฟท์แรกพักใหญ่
อยู่ตลอดเมื่อวานเราไม่ได้ไปกาลาดแดงอะที่แน่ๆอะ ไม่ใช่ละใช่ป่ะทอย
มั่วจัด
เออจะมีแค่ไปแค่สภา แล้วก็ไปดอบอะ ไม่มีละไม่มีละถ้าเกิดมีก็ไม่ใช่ละคนเหมือนกันหรือเปล่าสีหัวนี้ตั้งเยอะตั้งแยะ
ๆเฮ้ยมีแบบว่า เขาบอกว่าคนนั้นเป็นประชาชนป่ะประชาชนหรืออะไรสักอย่างนะไอ้ผู้หญิงคนนั้นอะ หัวแดงผมรู้จักคนแบบหัวแดงป่ะหัวแดงผม ไม่รู้อ่ะ ชื่อไม่รู้แต่ ลูกบอกว่าหัวแดงผมจุกหรือผมเฮียอะไรสักอย่างจุกหรือเปียอะไรสักอย่างเนี่ยแหละลูกมันบอก
มีอะไรที่ไหนวะ
ผู้หญิง
มั่ว ลูกคุณมั่วแล้วเนี่ย
ถ้าเรื่องผู้หญิงจะถามผมเลยพี่
เฮ้ยแต่ว่าถ้าถามคุณคุณก็คงไม่บอกหรอกถ้าเป็นคุณอะ
ไอ้บารอนบอกอย่าหาตีนมาให้กู
เข้าใกล้ยังไม่อยากเข้า
ผู้หญิง
โอ้ย
เลยพี่
อย่าถามผมเลยพี่ดู
จะไปถามเขาทำไมเขาก็ไม่รู้หรอกมันไม่ใช่เรื่องจริง
ดู อันนี้คือเสียระบบจัดนะ <laughs> MG
ไอ้วารอนมึงออกนี่เลยนะ มันอะไรวะฮะ
ไอ้มอนทำดีมากอะ <laughs> บา
โอ้ ย
มันไม่ให้ผมนอนด้วยดิพี่มันล็อกห้องเลยดิ
ลอนโคตรกลัวดูดิ
ไม่นอนนอนนอกห้องนะ
โอ้ไอ้เหี้ย
โซฟาแม่งเปื่อยแล้วเนี่ย
โดนโดน
ไปใครส้นตีนก็ไปบารอนไปไปถ้าเกิดมันจะเสียระบบขนาดเนี้ย
เรื่องผู้หญิงอย่ามาถามผม
เดี๋ยว
เหี้ยเสียจัด
งานบ้านเกือบแตกผู้หญิงวิ่งเข้ามาหา happy birthday ใส่ ไอ้เหี้ย
เออนี่เอาจริงว่าควรดูบาลอนเป็นตัวอย่างนะเว้ยจริง
เออเข้าใจไหม MG เออ
แต่ผมไม่ได้ทำอะไรแค่นั้นเอง
ก็ไม่ก็แค่ถามถ้าไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำแต่ถ้าเรนรู้เองก็นั่นแหละอย่างที่เรนบอกไปเมื่อวานเลยถ้าเรนรู้อะ
อืม
คอไมจีตลอดอ่ะคนเนี้ยมันจะอะไรจะไปอะไรไม่มีหรอก
เออ เอาไมจีตลอดอ่ะ
ไม่มีก็ดีไม่มีก็ดีเพราะถ้าโกไม่ถ้าไม่ถ้าโกหกเรนก็ไม่นี่แหละไม่ครับไม่มี
เฮ้ยไอทำเสียงดีๆหน่อยดิ เป็นเสียงดีๆมีไหมเสียงดีๆหน่อยดิ
เสียงนี้แหละปกติ
อ๋อ
ไอลูเซียหรือเปล่า
คุยกับน้องในแก๊งหรือเปล่าครับคุณเคยเห็นคนผิดหรือเปล่าเพื่อนผมมันน่าจะไม่มีอะไรนะน่าจะอยู่กับแก๊งตลอดเมื่อวาน อยู่ผมตลอด
น่าจะ หรอน่าจะหรอ
น่าจะเป็นน้องในแก๊งหรือเปล่า
ก็อยู่ตั้งแต่หัวค่ำตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ที่คุยอ่ะไอ้ลูเซียไง
น้องในแก๊งเหรอ
เออผมสีแดงมีคนเดียว
ผู้หญิงผมแดงลูเซีย
เออ
แฟนพี่สามคิงหรือเปล่า
ในถามลูเซียหรือเปล่า
ก็ลูกมันบอกว่าคนนั้นไม่มีแก๊ง
โอ้ยเด็กมันโกหกโอ้ย
ไม่มีรูปเปล่ามีรูปหรือเปล่า
เออ
ตลอดลงกระสุด
ก็เนี่ยรอมันมา
เอารูป
โจสุด
แล้วมันยังไม่มาสักทีเนี่ย
มาดีกว่ารูปมาดีกว่าจะได้รู้ ไม่ได้มาแบบมาพูด
ดู
ดูรูปดีกว่าผมก็จำไม่ได้ไม่รู้
ปรับปรามคนอื่นอย่างเงี้ย
ขอ
อะอะไรวะ
อะไรนะ
อนุญาตดูหลักฐานครับ
เย้ยเพื่อนเพื่อนกูแบบ ไม่เคยแบบคุยผู้หญิงคุยคนเดียวตลอดอ่ะ
วันนี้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 
ผมเมื่อวานฟอร์ไมจีจัดเมื่อวานอ่ะทั้งแอร์ดรอปทั้งอะไรโอ้คอฟงคอไฟอ่ะโอ้
เฮีย กูขึ้นแล้วเนี่ยกูขึ้นละกูขึ้นละมาปรับปรามอย่างเงี้ยขึ้นละเหมือน
โอ้ โอ้โอ้
เนี่ยแล้วก็ไปให้กำลังใจสนัทก่อนเริ่มด้วยเนี่ยแล้วก็มาบอกว่าอยู่กับผู้สาวโอ้โห
ไอ้ยังเห็นโอ้โหเย้ย เออ เดี๋ยวกูปล่อยยางรถแม่งหมดเนี่ยสามคันเนี่ยเดี๋ยวก่อน
สามคันเลย
ครับ
รถเราคันนู้นนะ
เอาละ
เออแล้วแบบมันอุ้มโดนบนเพื่อนมันพอดีเออ
คุณก็ถามคุณ MG สิ
แล้วมันพูดด้วยดึงศพ
แต่
อันนี้คุยกันไหมครับตอนนั้นบอกว่าถ้าเกิดว่า
เพื่อนไป
มันก็สิทธิ์ของเพื่อนผมเปล่าถ้าเกิดเป็นจริงอ่ะใช่ใช่หน่อย แต่เพื่อนผมไม่น่าคุยนะครับเพื่อนผมไม่น่าคุยนะ
ก็ตอนนั้นค่ะไม่คุณฟังนะ คุณฟังไม่คุณฟังนะคุณ MG ที่เรนพูดตอนนั้นอะคืออยู่ในสถานะเพื่อนเว้ย
ก็ตอนนี้ก็เพื่อนนี่
คุณรู้เหรอ
โอ้
คุณรู้ได้ไงอะ
ใช่ป่ะทอย จะไปรู้ได้ไงครับคุณผมไม่ได้อยู่กับคุณสองคนตลอด
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนไหมล่ะ
คุณพาไปทำอะไรบ้านหลังนั้นผมก็ยังไม่รู้เลย
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
ไม่รู้เห็นทอยบอกท่ายงท่ายากอะไรวะ
อยากอะไร
แต่ว่า MG อะไรนะที่จะไปรู้เรื่องอะไรเขานี่
ไม่ทอยมาบอกไหม
อยาก
เออแล้วเป็นไรครับเนี่ยเป็นไรครับ
ไม่คือ
ไม่ก็ถามว่าเป็นอะไรกัน
ไม่ชอบคนผิดคำพูดอะ
ตอบมันยากอ่ะหรือไง
ก็เป็นคนคุยกันครับ
เออแค่นั้นก็จบ
อืม ก็เป็นคนคุยกันครับ ก็คือถ้าเขาผิดสัญญาไม่ใช่สัญญาดิเขาผิดคำพูดกันเลยน่ะ
อ๋อแล้วทอยไปกอดไปตอดอะไรหลังมาแล้ว
ผมไม่มีอะไรทำ
อ๋อ
มันเอ้ยนี่อะไรวะสมาธิสั้นอะ
อ๋อโอเค
ว่าง
ทอยก็บอกเขาไปดีว่าเราทำอะไรเมื่อวานอ่ะคอไม้จีตลอดอ่ะ
ก็ฟอร์มไมจีก็ไปกับคุณ MG แล้วก็ไปกับไอ้ลุงอะไรนะ
เออ
ลุงยูโรหัวตี
อะไร
แล้วลุงเขาอยู่ปะ
ลุงไม่อยู่
ลุงเขาอยู่ไหม
ยังไม่มาเลยถ้ามาเขาน่าจะโทรมาแล้วล่ะ
ในอะไรตายอยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวมา
น่าจะดึกๆหน่อยมั้งน่ะไม่รู้อะ
อืมน่าจะมีคนได้ตายจริงแหละ
อันนี้ อันนี้หึงว่ะครับเนี่ยหรือไง
ห่วงแหละไม่ได้อยู่ด้วยกันไงก็ปกติอยู่ด้วยกันห่วงหรือเปล่า
ไม่คุณ MG คุณเข้าใจ feel ป่ะเขาเล่น story เลนไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ถ้าสมมติเลนเล่น story แล้วเขาอยู่กับผู้หญิงอ่ะเข้าใจ feel ไหม
อ๋อก็คือแบบ
นอนนอน
อยากเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ไหม
คือมันไม่ใช่คำว่าเท่าเทียมอ่ะถ้าแบบเรื่องถ้าเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยกันก็แค่นั้นเลย
เฮ้ยก็บอกใครอ่ะหันคุณหันไปบอกคนข้างหลังคนนี้ก่อนมั้งเพื่อนผมรักเดียวอยู่แล้ว ไม่ผมอยากรู้ว่า
จริงครับผมรักเดียวอยู่แล้ว
ตอบคำถามได้ยังตอบคำถามได้ยังอันเนี้ยเป็นอะไรกัน
แต่ว่า ก็เป็นคนคุยกันก็คุยกันอยู่
อ๋อก็ถูกไงครับถ้าเกิดเพื่อนก็เหมือนที่คุณวันนั้นไงคุณบอกว่าเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ของเขาไงเพื่อนผมก็จะคุยกับใครก็ได้จริงปะล่ะ
ก็ใช่ไงก็ถ้าเป็นเพื่อนไง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยคุณถอยไปก่อนอะไรนักหนาวะเนี่ยฮะ
ล้อเอ้ยหนาวหนาวมันดึก
หนาวโอ้ยเหี้ย
มันเหมือน
มันมืด
หนาวอะไร
คน
แล้ว
ขนาดนั้นวะ
ทำความผิดมาแล้วมันร้อนตัวไอ้ที่แบบ พยายามแบบว่า
ร้อนอะไรหนาวเนี่ยตอนนี้
อืม
อยู่สักที่สูงเลยมันอยู่บนเขาเนี่ยดูดิมันก็เลยหนาวมันดึกแล้วด้วย
คือหนาวก็ใส่
หนาวผ้าพันคอเลย
มอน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  มอนมอน
สวยมากน้องสวยน้องน้องกระจายกระจายเสียงเออถ่ายแล้วสดช่องอะไรวะ
มีว่าเราต้องเลยพี่
สวยสวยถ่ายไปเลยเว้ยถ่ายไปเลยเว้ยเขาจะได้รู้ว่า
กระจายเสียง
เลมอนนิว
นี่คือความจริง
เพื่อนกูแบบ ไม่ได้นอกใจอะไรเว้ย
ก็ไม่ได้ยินเหรอพี่ พี่เลมอน
มาถึงไปที่พง
ไม่ตัวอันใหญ่ใส่
ต่อเลยครับต่อเลยเอสดัสนิว
มันจะนอกใจอะไร
ต่อ
มา
วะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เลยเรื่องชาวบ้านเนี่ยของกู
ใช่ไหมล่ะนอกใจก็
เออ
ไม่
คือไปกับเขาแต่เราไม่ได้ไปกับเขาหรือเปล่า
ยอมยอม ยอม ยอมรับยอมรับกับรู้เองต่างกันนะคุณทอยเลนบอกนะ
มันจะ
ยอมรับกับ
มันจะ
ก็
รู้เองต่าง
รู้อะไรมันไม่ได้ทำอะไรผิดมันจะยอมรับอะไร
ผมไม่ได้นอกใจผมไม่ได้ทำ
ถามหน่อย อะไรวะนกเฮียอะไรวะ
หัวเราะเลยวะ
ลูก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 หนูลูก
อะไรวะน่ะ
โอ้โหลูกผม
หนูลูกหนู
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบนี่เหรอวะ
ใครอ่ะพี่มันใครอ่ะ
เหมือนหมอปลาหรือวะหรือยังไงวะ
สวัสดีจ้ามันไม่มีผมอ่ะ
โอเคหนู
มันหูตูปะ
จำเข้า
กระซิบนะกระซิบนะ
ไป
เราอย่าทำตัวล็อกเล็กดิวะ
ล็อกแรกอะไรไม่ได้ล็อกแรกแล้วไหนครับเนี่ย
มาเฟียไอ้เหี้ย ล็อกเล็กโอ้โหมึงกอดเขาอย่างนั้นน่ะทอย
หนักแน่นอยู่ มันหนาวก็ดูดิมันตอนกลางคืนมันก็สมเหตุสมผลอยู่
มันหนาวอะไรมันล็อกเล็กอะไอ้เหี้ย อย่าทำตัวเด่นดิ
ไม่ได้ ไม่ล็อกแรกอะไรเลย
ไม่แล้วมันทอยไปเป็นอะไรมันบอกว่าอะไร
จัด
คุณคุยอะไรวะ
คือเป็นอะไร
ทอยเป็นแฟนกับมันแล้วเหรอ
เป็นคนคุยไงก็คนคุยอ่ะก็กำลังคุยกันอยู่กำลังดูใจอ่ะ
อ๋อ
หน่อยก็เลยคุยกี่คนก็ได้เงี้ย
อย่าทำตัวล็อกเล็กดิวะ
<laughs>
ระดับมาเฟียไอ้เหี้ย ตึงขึมๆหน่อยดิตอบฉาดฉานฉะฉานอ่ะไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเออไป ไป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 ได้
ป๊าจะชิบหายแล้วตัวหนูมันบ้า